แต่จริงๆเราเราเราก็ขอให้แบบว่าเออสองนะแบบขาอย่างพื้นก่อนนะเนาะ เออขาอย่างพื้นก่อนนะคะสองสาม เชื่อไหมว่าถ้าถ้าสองสามมันนี่คือติมได้แบบ ถ้าสองสามล่างมานะ ถ้าสองสามล่างมานะไอติมได้แบบประมาณแบบ หลักล้านนะ หลักล้านนะ ถ้าสองสามล่างมานะเพราะว่าคือซื้อแต่สองสามอย่างเดียวเลย <laughs> ถ้าซื้อสองสามนี่คือหลักล้านนะทุกคน กดติดตามเลยทุกคนค่ะ นะฮะ ระวังช่องปิวนะคะถ้าแบบว่าเออใครพิมพ์ตัวเลขหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เอ ไอ เขาแบบ ทำงานกันหนักมากเลย ตอนนี้ไอติมกำลังเดินทางไปที่สนามบินดอนเมืองนะคะมุ่งตรงสู่จังหวัดพิษณุโลกนะคะไปในเขตอำเภอนครไทยนะคะเป็นเขตที่แบบว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะธรรมชาติล้วนๆนะคะติดเชิงเขาภูเขาอะไรก็ว่ากันไปนะก็จะมีชาวบงชาวบ้านเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปถ่ายทำกันตรงนั้นนะคะเราก็ไปไลฟ์สดกันตรงนั้นเพราะว่าเราจะเตรียมอุปกรณ์ไปก็คือกะละมังใหญ่ๆนะคะเออแต่ก็ต้องแบบว่าเออขอใกล้ๆแบบว่าอ่าหนองน้ำสักนิดนึงนะคะเพื่อที่เราจะแบบมีการอาบนงอาบน้ำได้รวดเร็วทันใจนะคะอืม หลานให้หลานให้ห้าเจ็ดสองใช่ไหมขอให้มา ไลฟ์กี่โมงใช่ไหมฮะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไอติมไลฟ์ประมาณตั้งเราเรามาเรามาพร้อมกันพร้อมหน้าพร้อมตากันตรงนี้ประมาณบ่ายสาม ไม่เกินบ่ายสามยี่สิบขึ้นไลฟ์เลย นะฮะไม่เกินบ่ายสามยี่สิบขึ้นไลฟ์เลย อาจารย์ไม่ต้องทำค่ะนะฮะขอให้ไม่ขอให้ไม่ได้ทำ <laughs> แต่ถ้าได้ทำก็คือทำนะฮะเออเพราะเราได้ท้ากันไว้แล้วนะคะเราจะต้องแสดงความเจตจำนงว่าเราแบบว่า เออ เมื่อวานเนี้ยมีมีใครเห็นเห็นเห็นทูบไหมเมื่อวานเนี้ยฝั่งโขง ฝั่งโขงของเรามีคนเห็นทูบไหม มีคนได้แบบทูบจากฝั่งโขงมาเมื่อวาน หกสิบสี่ เห็นใช่ไหมฮะ ออกสี่สิบหกหกสิบสี่เนาะเต็มเต็มเลยเนาะ เออเมื่อวานเนี้ยเห็นใช่ไหมฮะเห็นเนาะ เมื่อวาน เมื่อวานเนี้ยคือรอบแบบรอบวันสุดท้ายของเดือนนะฮะ รอบวันสุดท้ายของเดือนก็คือรอบเมื่อวานนี้เลยก็คือ อ่าฝั่งโขง เห็นค่ะนะฮะอืม อาจารย์พรุ่งนี้จะต้องใส่สีอะไรคะดวงถึงจะเฮงนะคะไม่ต้องไม่เกี่ยวกับสีค่ะนะฮะเออไม่ไม่เกี่ยวกับสีนะคะ เกี่ยวกับก็คือตื่นเช้ามาเราต้องอาบน้ำเราอย่าทำตัวให้เราแบบมีกลิ่นส้มกลิ่นเปรี้ยวก็พอนะคะอืม ทำให้แบบว่าเทวดาเขารักนึกออกไหมสวดมนต์บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ย เห็นใช่ไหมฮะเมื่อวานนี้เลิศนะฮะ อืม ขอแค่ตื่นมาอาบน้ำแปรงฟันเธอนะคะกลิ่นตัวหอมปากหอมนะคะผมเราหอมนะคะอืมหยอกกับหมากับแมวบ้างอ่าเกียร์ไก่บ้างอะไรบ้างเนี่ยที่บ้านเรียกเกียร์ไก่ไหมเธอเออ
เกียร์ไก่
เกียร์ไก่นะคะเกียร์ไก่บ้างให้อาหารกงอาหารไก่อาหารนกอาหารปลาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเธอนะคะเป็น feel นั้นหยอกกับหมากับแมวไปเธอนะคะเออ นะฮะทุกวันอาจจะแบบว่าเออไล่ตีหมาตีแมวก็คือแบบอ่าพรุ่งนี้ก็อาจจะแบบ อย่างนี้สักนิดนึงนะคะหยอกกับหมากับแมวให้จรรโลงหัวใจอะไรเงี้ย ไม่ค่ะไปที่อันนั้นเลย นะคะ ฝันเห็นสองใช่ไหมกดติดตามหน่อยนะคะพรุ่งนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับสีนะคะทุกคนขานะคะเออ บางคืนไอติมแบบว่าเออ ไปทงไปเที่ยวไอติมยังแบบ อะไรนะ ปัดแก้มเป็นสีส้มไปเลยเนาะเออบางทีก็สีเขียว <laughs> ขึ้นอยู่กับดวงค่ะถูกต้องค่ะนะฮะไม่อ่ามันขึ้นอยู่กับอันนี้มันขึ้นอยู่กับมันขึ้นอยู่กับผู้หญิงที่หมุนลูกบอลน่ะ มันขึ้นอยู่กับตรงนั้นน่ะนะฮะเออเธอเห็นไหมละรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะคนที่หมุนลูกบอลน่ะคนที่หมุนลูกบอลเขาก็ว้าวของเขานะเพราะเขาก็ทุ่มหนักอยู่ ใช่ไหมคอปเตอร์
ก็ที่สุดอยู่
เขาก็มีการแบบว่าชะงงชะเง้ออยู่แบบโอ้ว้าวอย่างเงี้ยเออ
ก็ว่าตัวเองจะได้ไปก็น่าจะใส่ไว้เยอะอยู่
<laughs> เออรอบที่แล้วใครได้ดูไลฟ์สดบ้างล่ะเออ รัฐบาลอ่ะ
ก็คิดว่าตัวเองได้จะได้ออกเองก็น่าจะซื้อไว้เยอะ
เออ ก็ทุ่มหนักอยู่นะคะกดติดตามหน่อยนะคะทุกคนค่ะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อ่าไม่หมายถึงเอากองสลากครับ โอ้แรงไปเธอนะคะอืม เดี๋ยวเผาเลยนะนอกจากเสียเอ่อเสียค่าเออเลขแล้วก็จะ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 มาเสียค่าอะไรนี้อีกเนาะ
ติดคุกค่ะอย่าว่าแต่เสียเลย
เออสู้คดีคดีอีกนะเออจะมาสู้สู้คดีคดีอีกมันไม่ได้เธอนะคะเธอจะหาทำนะคะเออ รอบหน้าเธอไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีๆนะคะ เออ พรุ่งนี้ขอให้เข้าตรงๆโดยสถิติของไอติมแล้วนะคะแล้วก็ความทะเยอทะยานของไอติมแล้วทุกคนฟังนะฮะ ความทะเยอทะยานของไอติมแล้วนะคะไอติมจะไม่ยอมให้ตัวเองเนี่ยนะคะอ่าเป็นแบบว่าเป็นตัวตลกแบบในทุกๆรอบอยู่แล้วนะคะเราก็จะต้องมีแบบงัด มาอยู่แล้วนะคะเราก็ต้องทำการบ้านของตัวเราเองแบบหนักอยู่แล้วสมมติว่ารอบที่แล้วเราโดนไปแล้วอย่างเงี้ยนะฮะเรามีชื่อมีเสียงจากการแบบโดนน้ำปลาร้าแล้วเราก็จะไม่ยอมให้มันมีชื่อมีเสียงภาพลักษณ์ของเราก็จะไม่ไม่ยอมให้แบบว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะมาโดนขี้ควายอีกสักรอบหนึ่งมันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือ เราก็จะต้องมีการแก้ไม้แก้มือกันอยู่แล้วนะคะอืมเพราะฉะนั้นก็คือใครที่ คนส่วนใหญ่ทุกคนขาฟังดีๆนะโดยธรรมชาติของคนส่วนใหญ่เนี่ย ถ้ารอบที่แล้วหลุดอย่างเงี้ยสำนักไหนก็ตามถ้ารอบที่แล้วเราให้หลุดอย่างเงี้ย รอบต่อไปเนี่ยส่วนใหญ่จะคนคนจะไม่ค่อยเปิดใจ คนจะไม่ค่อยตาม นะคะนึกออกไหมคนจะไม่ค่อยตาม คนจะไปเห็นดีเห็นชอบด้วยก็คือ
เข้าสู่ซอย
ในรอบที่
นครนายกสามสิบ
มันเข้า และรอบต่อไปก็จะลองตามดูพอมันตามปุ๊บมันก็จะบ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะนอยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเราก็จะมาจัดกับดวงตัวเองว่าแบบว่าอุ๊ยเนี่ยพอฉันตามแล้วทำไมมันมันไม่มาล่ะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ
เลี้ยวขวา
ถ้าไอติมแนะนำนะถ้าตามสำนักไหนตามสำนักนั้นตลอด มันต้องมีมีเข้ามีมีหลุดบ้างละมันเป็นเรื่องปกติ แต่คือด้วยเขาก็จะทำสถิติของเขาว่า ขอให้มันเข้ามากกว่าหลุดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมนะฮะเออของไอติมเข้ามาสี่ใช่ไหม รอบที่ผ่านมามันเป็นงวดมันเป็นรอบที่ห้าใช่ปะ อืมของไอติมเข้ามาสี่รอบอย่างเงี้ยรอบที่ห้ามันหลุดอย่างเงี้ย สี่ในห้า สี่ในห้ารอบมันเข้าไงเธอนึกออกปะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคือคนที่ตามห้าห้ารอบเนี้ยหลุดแค่ รอบเดียวเราก็ไม่ได้ขาดทุน อืม นึกออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณตามสำนักไหนคุณตามเลย อันนี้คือเทคนิคนะฮะเราอย่าเปลี่ยนแนวทุกคนนะฮะเดี๋ยวแบบโอ้ยรอบนี้แบบตามแล้วแบบสำนักนี้แบบเออไม่เข้าแล้วไปโอ้ไปหันไปหาสำนักอื่นละอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยสำนักอื่นปรากฏว่าไปตามรอบแล้วมันไม่ไม่เข้าอีกอะไรอย่างเงี้ย มันกลายเป็นแบบ งมเข็มในทะเลนึกออกปะ อืม นะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าตามไอติมก็คือตามไปเลยนะฮะเออลองดูซิว่าสักสิบรอบเนี่ยมันจะมาสักรอบมันจะมาสักกี่รอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วัดวัดกันไปอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะนะคะลองตามดูซิแล้วตั้ง target ให้กับตัวเองซิสักสิบรอบ ลองดูซิว่าของไอติมเนี่ยมันจะมากี่รอบอะไรเงี้ยเออถ้ามันมาสักหกรอบอย่างเงี้ยเราก็ถือว่าเราก็เราก็ไม่ได้ขาดทุนเลยนึกออกปะ อืมขอให้มาสองสองสาม ขอให้มาสองสาม ยังไงก็ขอให้มาสองสามอะไรก็ตามแต่ขอให้มีสองสาม <laughs> สองตัวล่างขอไม่ขอมีสองสามก่อนนะคะยังพื้นก่อนนะคะเออพอรอบนี้ก็คืออ่าลงสนามด้วยนะคะเออ <laughs> ไม่เอาไม่เอาสองสองจะเอาสองสามนะคะ ถ้าสองสองขออนุญาตไม่ไม่ไม่ดีใจด้วยนะเพราะว่าอ่าตัวเองเอาสองสาม อ่ะทุกคนไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวใกล้ถึงสนามบินละนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้วันนี้เดี๋ยวมาไลฟ์สดแบบแจ้งกันว่าเรามีนัดหมายกันในวันพรุ่งนี้ก็คือเวลาบ่ายสามยี่สิบเป็นต้นไปเวลาเดิมของเราในทุกๆรอบหนึ่งกับสิบหกเรามีนัดกันในการทำ challenge ท้านะคะและรอบนี้คือท้าหนักท้าแรงเพราะตัวเองมั่นใจ ดังนั้นทุกคนฝากกดติดตามตรงนี้ไว้เลย พอถ้าคุณกดติดตามปุ๊บไอติมไลฟ์สดปุ๊บมันจะมันจะแจ้งเตือนไปหาหน้ามือถือของคุณเลยว่าไอติมกำลังไลฟ์สดอยู่แล้วคุณก็จะได้เห็นง่ายๆนึกออกไหมอันนี้คือเหตุผลที่อยากจะให้ติดตามกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนึ่งพัน คนดูนะคะส่วนวันจันทร์นะคะเอาฝั่งโขงมาฝากกันเช่นเคยนะคะเมื่อวานนี้ยินดีกับคนที่ได้เห็นสำหรับการจุดธูปด้วยนะคะก็ยินดีกับทุกคนเลยนะคะ สามพัน คนดูเชื่อว่าประมาณไม่ต่ำกว่า สองถึงสามพัน คนดู สองพันห้าร้อย คนดูเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเราก็ปังกันไปแบบชุดใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับฝั่งโขงของเมื่อวานหกสี่สี่หกนะคะเลิศนะคะเออเพราะฉะนั้นวันจันทร์เราเอากันใหม่นะคะ แต่ก่อนที่จะถึงวันจันทร์ก็คือวันพรุ่งนี้ก่อนนะคะวันที่หนึ่งกันยายนนะคะเรามีนัดกันนะคะสำหรับขี้วัวขี้ควายนะคะเออ ช่องนี้ช่องจริงค่ะช่องจริงนะคะเป็นช่องสำรองที่ไอติมเปิดขึ้นมาเพื่อรองรับให้กับทุกคนจะได้ไอไอติมจะได้ไม่หายไปไหนนะคะนึกออกมาเออเผื่อช่องหลักเราไปปุ๊บเราก็เออช่องจริงช่องรองเราก็มาทำงานต่ออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะเออนะฮะอ่ะโอเคทุกคนค่ะพรุ่งนี้ขอให้เป็นวันของเรานะล่ำลาไปแล้วนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะเอาความโชคดีมาฝากทุกคนนะฮะแล้วก็ขอให้เรามีบุญที่สัมพันธ์ต่อกันลาไปแล้วทุกคนสวัสดีค่ะ